เชียงใหม่ Big Cleaning ล้างทำความสะอาดเศษตะกอนดินทราย และฝุ่นละอองที่ตกค้างบนท้องถนน จากการดำเนินการขุดลอกแม่น้ำปิงสร้างความสะอาดให้บ้านเมือง และป้องกันอุบัติเหตุ จากการสัญจร นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ประกอบด้วยส่วนราชการบุคลากร และเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครเชียงใหม่ กองกำลังทหารพัฒนาตำรวจ และจิตอาสาประชาชน ร่วมกิจกรรม Big Cleaning ทำความสะอาดตะกอนดินทราย และฝุ่นละอองที่ตกค้างอยู่ตามถนนเส้นทางต่างๆ ในเขตพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่ที่เกิดจากการดำเนินโครงการขุดลอกแม่น้ำปิง เพื่อให้ถนนมีความสะอาดเรียบร้อย มีภูมิทัศน์ที่สวยงามน่าอยู่ และยังเป็นการป้องกันอุบัติเหตุ จากเศษดินทราย และฝุ่นละอองที่ตกค้างอยู่บนท้องถนน นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่า ขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่กำลังเร่งดำเนินการขุดลอกแม่น้ำปิงเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย ซึ่งได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โดยจะใช้เรือดูดตะกอนดินและทรายในท้องแม่น้ำปิงขึ้นมาไว้ริมฝั่ง จากนั้นจะทำการตักเศษตะกอนเหล่านี้ใส่รถบรรทุกเพื่อขนย้ายไปกองรวม ยังจุดที่ทางราชการได้กำหนดไว้ ซึ่งในระหว่างการขนย้ายเศษตะกอนเหล่านี้ออกจากพื้นที่อาจทำให้มีเศษดินและทรายติดตามล้อรถ หรือร่วงหล่นไปตกค้างอยู่ตามพื้นถนนที่เป็นเส้นทางสัญจรอาจทำให้ประชาชนไม่ได้รับความสะดวกสบายในการใช้รถใช้ถนนอยู่บ้าง ก็ขอให้ทุกฝ่ายเกิดความเข้าใจในความจำเป็นอย่างไรก็ตามจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงเทศบาลนครเชียงใหม่ และงานที่เกี่ยวข้องก็มีแผนรองรับด้วยการส่งเจ้าหน้าที่และรถฉีดน้ำมาคอยล้างทำความสะอาดถนนเป็นประจำทุกวันหรือหากเกิดการสะสมจนมีปริมาณมากๆ ก็จะมีการ Big Cleaning ล้างทำความสะอาดอีกครั้งเช่นเดียวกับวันนี้